คุณเคยคิดไหมว่า สิ่งที่เราเรียกว่าพิการ อาจเป็นแค่ความพิเศษที่ยังไม่ถึงเวลา ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง มีเด็กชายผิวคล้ำชื่อดำ อาศัยอยู่กับแม่ในกระท่อมไผ่หลังเล็ก แม่ของดำเป็นแม่ม่ายที่ทำมาหากินด้วยการทำขนมไทยขายในตลาด ครอบครัวนี้แม้จะไม่ร่ำรวย แต่มีความสุขและอบอุ่น ดำเป็นเด็กที่มีใจดี ช่วยเหลือแม่ทำงานบ้าน และไม่เคยบ่น แม้ว่าเพื่อนๆ จะมาแกล้งเขาเรื่องผิวสีคล้ำ และฐานะที่ยากจน วันหนึ่ง ในตอนเช้าตรู่ขณะที่ดำกำลังเดินไปโรงเรียนตามทางเดินริมคลอง เขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากพุ่มไผ่ใกล้สะพาน เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงนกที่กำลังทุกข์ทรมาน ดำรีบวิ่งไปดู พบนกแก้วตัวเล็กสีเขียวสดใส นอนอยู่ท่ามกลางใบไผ่แห้ง ขนบนปีกข้างหนึ่งเปียกเลือด ดวงตาเล็กๆ ของมันมองดำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ผสมปนเปกับความหวัง โอ้ย นกน้อย เป็นอะไรไปเนี่ย ดำพูดเบาๆ ขณะค่อยๆ เอื้อมมือไปหยิบนกแก้วตัวน้อย มันไม่ได้ขัดขืน แต่กลับนิ่งเฉย เหมือนรู้ว่าดำจะไม่ทำร้ายมัน ดำถอดเสื้อของตัวเองมาห่อนกแก้วอย่างระมัดระวัง แล้วรีบวิ่งกลับบ้าน แม่ครับ แม่ครับ ดำตะโกนเรียกแม่ขณะวิ่งเข้าบ้าน ผมเจอนกแก้วบาดเจ็บ ช่วยมันหน่อยได้ไหมครับ แม่สาวของดำซึ่งกำลังนวดแป้งทำขนมอยู่ เมื่อเห็นลูกชายอุ้มนกแก้วที่บาดเจ็บเข้ามา ก็รีบล้างมือแล้วเข้ามาดู นกแก้วตัวน้อยดูอ่อนแอมาก ปีกข้างหนึ่งมีแผลจากการถูกกิ่งไผ่ข่วน และที่สำคัญที่สุด เมื่อแม่ลองพูดกับมัน มันไม่ตอบสนองเหมือนนกแก้วปกติ ลูก นกตัวนี้ดูเหมือนจะพูดไม่ได้ แม่สาวบอกลูกชายด้วยเสียงเศร้า และแผลที่ปีกก็ดูไม่ค่อยดีเหมือนกัน บางทีมันอาจบินไม่ได้แล้วด้วย แต่ดำไม่ได้ท้อแท้ เขาขอให้แม่ช่วยรักษาแผลของนกแก้ว และเขาจะดูแลมันเอง ครับแม่ ผมจะดูแลมันเองครับ ไม่ให้เป็นภาระกับแม่ เสียงของดำเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม่ของดำเห็นความจริงใจของลูกชาย จึงช่วยกันทำแผลให้นกแก้ว พวกเขาใช้สมุนไพรพื้นบ้านที่แม่เก็บไว้มาล้างแผล แล้วใช้ผ้าขาวพันรอบปีกที่บาดเจ็บ นกแก้วตัวน้อยนั่งนิ่งๆ ปล่อยให้พวกเขาดูแล ราวกับรู้ว่าทั้งคู่กำลังช่วยเหลือมัน หลังจากดูแลเบื้องต้นเสร็จ ดำก็ทำกล่องเล็กๆ จากกล่องกระดาษแข็งเก่า ใส่ผ้าเก่าและฟางแห้งเป็นที่นอน วางไว้ข้างเตียงของตัวเอง เอาล่ะ นกน้อย ตรงนี้เป็นบ้านของเธอแล้วนะ ดำพูดกับนกแก้วด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน วันต่อมาเมื่อดำไปโรงเรียน เขาต้องเผชิญกับเสียงหัวเราะและคำพูดเย้ยหยันจากเพื่อนๆ เป็นทุกวัน ดำคล้ำ ได้นกแปลกๆ มาเลี้ยงแล้วสินะ สมชาย เด็กชายผิวขาวจากครอบครัวร่ำรวยพูดเสียงดัง ได้ของไร้ค่ามาเลี้ยงเหมาะกับตัวเองจริงๆ ใช่เลย นกแก้วที่พูดไม่ได้ บินไม่ได้ เลี้ยงไปทำไม เอาไปทิ้งซะเถอะ แก้วเด็กหญิงจากหมู่บ้านข้างเคียงพูดแซว อย่างน้อยมันก็ยังมีชีวิต และมันก็เหมือนเพื่อนผม ดำตอบด้วยเสียงที่ไม่ดุเสียงหรือโกรธแค้น ทุกชีวิตล้วนมีค่า ไม่ว่าจะเป็นนกที่พูดได้หรือพูดไม่ได้ คำพูดของดำทำให้เด็กๆหลายคนหัวเราะเสียงดังขึ้น บางคนถึงกับเอาดินใส่ใส่เขา แต่ดำไม่ได้โต้ตอบอะไร เขาคิดแต่เพียงว่าอยากกลับบ้านไปดูแลนกแก้วตัวน้อยของเขา เมื่อกลับถึงบ้าน ดำพบว่านกแก้วตัวน้อยนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงตาเล็กๆ ดูเศร้าหมอง ดำเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วนั่งลงข้างกล่อง สวัสดีเพื่อน วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เขาพูดกับนกแก้วเหมือนกับพูดกับเพื่อนคนหนึ่ง นกแก้วหันมามองดำ แต่ไม่ส่งเสียงใด ๆ มันเพียงแค่ขยิบเข้าใกล้ดำมากขึ้น ดำค่อยๆ เอื้อมนิ้วไปลูบหัวเล็กๆของนกแก้ว ไม่เป็นไรนะ แม้ว่าเธอจะพูดไม่ได้ แต่ผมก็เข้าใจเธอ เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมแล้ว สัปดาห์แรกเป็นช่วงที่ยากลำบาก นกแก้วตัวน้อยซึ่งดำตั้งชื่อให้ว่าเงียบ ไม่ยอมกินอาหาร มันดูท้อแท้และเศร้าโศก บางครั้งมันจะพยายามขยับปีกที่บาดเจ็บ แต่ก็ทำไม่ได้ ดำต้องใช้ความอดทนมากมายในการให้อาหารและน้ำแก่เงียบ เขาจะนั่งข้างๆ และพูดกับมันเป็นชั่วโมงชั่วโมง เล่าเรื่องในโรงเรียน เล่าเรื่องแม่ เล่าเรื่องความฝันที่อยากให้เงียบแข็งแรงขึ้น รู้ไหม เงียบ วันนี้ครูสอนเรื่องนกแก้ว ครูบอกว่านกแก้วเป็นนกที่ฉลาดที่สุดชนิดหนึ่ง แม้ว่าเธอจะพูดไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเธอเข้าใจทุกอย่างที่ผมพูด ดำเล่าให้เงียบฟังขณะให้ข้าวโพดเม็ดเล็ก ๆ วันหนึ่งหลังจากที่ดำพยายามสอนเงียบให้กินอาหารมา2 สัปดาห์ เงียบก็เริ่มจิกข้าวโพดและผลไม้ที่ดำเตรียมไว้ให้ ดำดีใจมากจนเกือบจะร้องไห้ เก่งมากเงียบ เธอเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว หลังจากนั้นดำก็เริ่มสอนเงียบทำสิ่งต่างๆ เขาจะเอาแขนของตัวเองมาให้เงียบนั่ง สอนให้มันทรงตัว แม้ว่าปีกข้างหนึ่งจะยังใช้การไม่ได้ เขาจะพาเงียบออกไปนั่งในสวนหลังบ้าน ให้มันได้สัมผัสกับแสงแดดและลมสด ถึงแม้ว่าเธอจะบินไม่ได้ แต่เธอก็ยังสามารถสัมผัสได้ว่าการมีปีกเป็นอย่างไร ดำพูดขณะยกแขนขึ้นสูง พร้อมกับเงียบที่นั่งบนแขน เงียบจะกางปีกข้างที่ดีออกมา เหมือนกำลังสัมผัสลมที่พัดผ่าน ในโรงเรียน เพื่อนๆยังคงแกล้งดำเรื่องนกแก้วที่พิการ ดำคล้ำ นกเธอยังพูดไม่ได้อีกหรอ ทำไมไม่เอาไปทิ้งซะ วันหนึ่ง สมชายถามเสียงดัง เพราะเงียบเป็นเพื่อนผม และเพื่อนแท้ไม่ทิ้งกัน ดำตอบ เงียบแม้จะพูดไม่ได้ แต่มันเข้าใจผม และผมก็เข้าใจมัน เข้าใจได้ไง มันอึ้งใบ้เป็นหิน แก้วหัวเราะเสียงดัง เงียบไม่ได้อึ้งใบ้ค่ะ มันแค่พูดไม่ออกเฉยๆ ดำอธิบาย แต่มันมีความรู้สึก มันเศร้าตอนเจ็บ มันดีใจตอนดีขึ้น และมันก็รู้ว่าใครรักมัน หลายคนในห้องเรียนเริ่มเงียบลง เพราะคำพูดของดำฟังดูจริงใจมาก ครูประจำชั้นซึ่งได้ยินบทสนทนานี้ ก็เดินเข้าไปใกล้ ดำพูดถูกแล้วค่ะ ครูสาวพูด ทุกชีวิตล้วนมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือพืช การดูแลใครสักคนด้วยความรัก แล้วไม่คิดจะได้อะไรตอบแทน นั่นคือความดีที่แท้จริง เมื่อเลิกเรียน ดำรีบกลับบ้านไปหาเงียบเหมือนทุกวัน เมื่อถึงบ้าน เขาพบว่าเงียบนั่งรออยู่ที่หน้าต่าง เหมือนรู้ว่าดำกำลังจะกลับมา ดำยิ้มแล้วเดินเข้าไปหาเงียบ สวัสดีเพื่อนรัก วันนี้ผมมีเรื่องดีๆ จะเล่าให้ฟัง ดำหยิบข้าวโพดออกมาให้เงียบกิน วันนี้ครูเองที่บอกเด็กๆว่า การดูแลเธอเป็นสิ่งที่ดี เงียบมองดำด้วยดวงตาที่เป็นประกาย แล้วเงียบก็ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน มันค่อยๆ เอาหัวเล็กๆ มาแทะนิ้วของดำเบาๆ อย่างสุภาพ นั่นเป็นครั้งแรกที่เงียบแสดงความรักต่อดำอย่างชัดเจน โอ้ เงียบ เธอก็รักผมเหมือนกันเนอะ คืนนั้นหลังจากที่แม่เข้านอนแล้ว ดำนอนข้างกล่องของเงียบและกระซิบเบาๆ เงียบ ผมอยากให้เธอรู้ว่า ไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะพูดได้หรือไม่ได้ บินได้หรือไม่ได้ สำคัญแค่ว่าเธอเป็นตัวของตัวเอง และผมจะดูแลเธอไปตลอด เงียบหันมามองดำในความมืด แม้จะไม่สามารถตอบได้ด้วยเสียง แต่ดวงตาเล็กๆ ของมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ในความเงียบของค่ำคืน ความรักและความเข้าใจระหว่างเด็กชายและนกแก้วตัวน้อย ก็แน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม เวลาผ่านไป 2 เดือน ปีกของเงียบหายดีแล้ว แต่มันก็ยังบินไม่ได้อย่างเก่า ดำจึงสร้างกิ่งไผ่เล็กๆ ให้เงียบได้ฝึกเกาะและเคลื่อนที่ เขาอดทนสอนให้เงียบทำทุกอย่าง จากการกินอาหาร การดื่มน้ำ ไปจนถึงการทำความสะอาดตัวเอง ดูนะเงียบ ถ้าเธอทำแบบนี้ เธอจะสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น ดำจะแสดงให้เงียบดูทุกครั้ง แล้วเงียบก็จะพยายามเลียนแบบอย่างตั้งใจ เด็กๆ ในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความใสๆ ของเงียบ บางคนเริ่มหยุดแกล้งดำ และสนใจจะมาดูนกแก้วที่แปลกตา ดำ นกของเธอดูน่ารักจัง ทำไมมันถึงไม่พูดหรอ น้องมาลีเด็กหญิงตัวเล็กถาม เงียบเกิดมาแบบนี้ แต่มันก็ยังสื่อสารกับผมได้ ดูสิ ถ้าผมพูดว่าเงียบมาหาผม มันจะเดินมาหาผมเลย ปรากฏว่าจริงๆ เงียบเดินมาหาดำทันที ทำให้เด็กๆ ประหลาดใจ ว้าว นกของเธอฉลาดจริงๆ ด้วย น้องมาลีอุทานด้วยความตื่นเต้น ตั้งแต่วันนั้น ดำและเงียบก็ไม่ได้ถูกแกล้งอีกแล้ว ในทางกลับกัน เด็กๆ เริ่มชื่นชมความอดทน และความรักของดำที่มีต่อเงียบ และยังชื่นชมความฉลาดของเงียบ ที่แม้จะพูดไม่ได้ แต่ก็เข้าใจคำสั่งต่างๆ ได้ ทุกคืน ก่อนนอน ดำจะเล่าเรื่องให้เงียบฟัง เงียบ วันนี้เพื่อนๆ ชมเธอนะ พวกเขาบอกว่าเธอน่ารักและฉลาด ผมภูมิใจในตัวเธอมาก เงียบจะนั่งฟังอย่างตั้งใจ บางครั้งจะขยิบเข้าไปใกล้ดำมากขึ้น ราวกับกำลังขอบคุณสำหรับความรักและการดูแลที่ดำมอบให้
6 เดือนผ่านไป ชีวิตของดำและเงียบเข้าสู่จังหวะที่ราบรื่น เงียบแข็งแรงขึ้นมาก และสามารถเคลื่อนที่ได้คล่องตัวมากขึ้น แม้ว่าจะบินไม่ได้ แต่มันสามารถปีนป่ายบนกิ่งไผ่และเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว นิสัยของเงียบก็เปลี่ยนไป จากที่เคยเศร้าโศกและซีดเซียว กลายเป็นนกที่มีชีวิตชีวาและช่างสังเกต มันจะนั่งอยู่ที่หน้าต่าง และมองดูสิ่งต่างๆ รอบบ้านตลอดเวลา ดำสังเกตเห็นว่าเงียบมีพฤติกรรมที่น่าสนใจ มันจะแสดงความตื่นเต้นเมื่อเห็นคนที่รู้จัก แต่จะแสดงท่าทีระแวดระวังเมื่อเห็นคนแปลกหน้า บางครั้งเงียบจะส่งเสียงเศร้าๆในลำคอ ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงที่แสดงอารมณ์ ดำเข้าใจว่าเงียบพยายามสื่อสารด้วยวิธีของมันเอง เงียบ เธอพยายามคุยกับผมใช่ไหม ดำพูดเบาๆ ขณะลูบหัวเงียบ ถึงแม้ว่าเราจะพูดกันไม่ได้ แต่เราก็เข้าใจกันใช่ไหม เงียบจะผลักหัวเข้าหาฝ่ามือของดำเบาๆ เป็นการตอบสนอง ดำเข้าใจว่านั่นหมายถึงการยอมรับและความรัก ชีวิตในหมู่บ้านเป็นไปอย่างสงบสุข ดำได้เรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจเงียบมากขึ้น เขาสังเกตเห็นว่าเงียบมีความสามารถพิเศษในการจับสัญญาณต่างๆ มันจะทำท่าทางแปลกๆ เมื่อฝนจะตก มันจะส่งเสียงเตือนเมื่อมีงูเข้าใกล้บ้าน และมันจะไม่ยอมให้คนแปลกหน้าเข้าใกล้ วันหนึ่ง ขณะที่ดำกำลังทำการบ้านในห้องนั่งเล่น เงียบซึ่งนั่งอยู่บนกิ่งไผ่ใกล้หน้าต่าง กลับส่งเสียงแปลกๆออกมา เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงปกติที่เงียบส่งออกมา มันเป็นเสียงที่ฟังดูกระวนกระวาย ดำเหลือบมองไป เห็นว่าเงียบกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างจับจ้อง เป็นอะไรหรอเงียบ ดำลุกขึ้นไปดู นอกหน้าต่าง ดำเห็นชายคนหนึ่ง แต่งตัวเป็นพ่อค้าแต่ดูสงสัยกำลังเดินไปเดินมาหน้าบ้าน ดูเหมือนกำลังสำรวจบ้าน ดำคิดไปหลายอย่าง บ้านของเขาไม่ได้มีอะไรมีค่า ทำไมคนแปลกหน้าถึงสนใจ แม่ครับ มีคนแปลกหน้ามายืนดูบ้านเราครับ ดำไปบอกแม่ที่กำลังทำอาหารอยู่ในครัว แม่ของดำออกมาดู เมื่อเห็นชายคนนั้น หน้าตาของแม่ก็เปลี่ยน ลูกเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้ พาเงียบเข้าไปด้วย ทำไมครับแม่ เกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นเป็นคนไม่ดี เมื่อก่อนเขาเคยมาแสร้งทำเป็นพ่อค้า แล้วขโมยของหลายบ้านในหมู่บ้าน ดำรีบอุ้มเงียบเข้าไปในบ้าน เงียบยังคงส่งเสียงเตือนเบาๆต่อเนื่อง ดำสังเกตว่าเงียบดูจะรู้สึกไม่สบายใจกับชายคนนั้นตั้งแต่แรกที่เห็น ไม่กี่นาทีต่อมา ชายคนนั้นก็เดินออกไป แต่ดำและแม่ต่างก็รู้สึกไม่สบายใจ ลูก คืนนี้เราต้องระวังตัวกันนะ บางทีเขาอาจจะมาขโมยของ แม่เตือนดำ แม่จะไปขอให้ลุงประสงค์ข้างบ้านมาช่วยเฝ้าให้ ไม่เป็นไรครับแม่ ผมจะเฝ้าไว้เองครับ และเรายังมีเงียบด้วย ผมรู้สึกว่าเงียบสังเกตเห็นคนคนนั้นตั้งแต่แรก คืนนั้นดำนอนไม่หลับ เขานอนฟังเสียงรอบๆบ้าน เงียบก็เหมือนจะรู้สึกเช่นเดียวกัน มันไม่ได้นอนหลับลึกเหมือนปกติ แต่จ้องมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างตื่นตัว ประมาณเที่ยงคืน ดำได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากรอบบ้าน เสียงนั้นพยายามจะเดินเบา แต่ก็ยังดังพอให้ได้ยิน ขณะนั้นเอง เงียบก็เริ่มส่งเสียงใส่เบาๆ แต่ต่อเนื่อง ดำรู้ทันทีว่าเงียบกำลังเตือนภัย เงียบ เงียบ อย่าส่งเสียงดัง ดำกระซิบ แต่เงียบยังคงส่งเสียงเตือนต่อเนื่อง มันเหมือนรู้ว่ามีอันตรายกำลังจะเกิดขึ้น ดำได้ยินเสียงประตูด้านหลังบ้านถูกงัด เขารู้ว่าขโมยกำลังพยายามเข้ามาในบ้าน ดำใจเต้นแรง แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะคิดอย่างรอบคอบ เขาแผ่วเบาไปปลุกแม่ แม่ ขโมยเข้ามาแล้วครับ ดำกระซิบใส่หูแม่ แม่ตื่นขึ้นมาทันที เมื่อได้ยินเสียงที่ประตูหลังบ้าน แม่ก็รู้ว่าลูกชายพูดจริง ลูกเราต้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ครับแม่ ดำพร้อมที่จะตะโกน แต่ทันใดนั้น เงียบก็ส่งเสียงออกมาดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าเงียบจะพูดไม่ได้ แต่เสียงที่มันส่งออกมาในช่วงวิกฤตนั้น ดังและชัดเจนมาก มันเป็นเสียงเตือนภัยที่มีพลังและหวาดกลัวใจ เสียงของเงียบดังไปทั่วยามดึก ดังกว่าเสียงนกแก้วปกติมาก เหมือนกับว่าความรักและความต้องการปกป้องครอบครัวทำให้เงียบหาพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวได้
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเสียงของเงียบดังสนั่น เสียงนั้นทำให้ขโมยที่กำลังจะเข้ามาในบ้านต้องชะงัก และที่สำคัญคือเสียงนั้นดังพอที่จะปลุกให้เพื่อนบ้านตื่น มีขโมย มีขโมย ดำตะโกนตามหลังเสียงของเงียบ ในไม่กี่นาที เสียงสุนัขเห่าดังขึ้นจากทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้าน ไฟในบ้านข้างเคียงเริ่มสว่างขึ้น เสียงคนพูดคุยและวิ่งออกมาจากบ้านดังขึ้นเรื่อยๆ หนีเร็ว หนีเร็ว ดำได้ยินเสียงขโมยพูดกับคนร่วมพัก ปรากฏว่าขโมยมีมากกว่าหนึ่งคน แต่เมื่อเสียงเตือนภัยของเงียบดังขึ้น และคนในหมู่บ้านเริ่มตื่นขึ้น พวกขโมยก็ต้องหนีไปอย่างเร่งรีบ ลุงประสงค์และชาวบ้านอีกหลายคนวิ่งมาถึงบ้านของดำพร้อมกับไฟฉายและไผ่ในมือ ดำ แม่สาวเป็นอะไรไป ลุงประสงค์เรียกถาม มีขโมยลุง แต่เงียบเตือนไว้ทันครับ ดำตอบ เงียบคืออะไรลูก นกแก้วของผมครับลุง ดำชี้ไปที่เงียบ ซึ่งยังคงนั่งตัวแข็งอยู่บนกิ่งไผ่ดูราวกับเป็นทหารเฝ้ายาม ชาวบ้านต่างมองเงียบด้วยความประหลาดใจ นกแก้วที่พูดไม่ได้นี่นะทำไมส่งเสียงดังได้ขนาดนั้น ผมเองก็ไม่รู้ครับ แต่เวลาปกติเงียบพูดไม่ได้จริง ๆ แต่คืนนี้มันเหมือนรู้ว่าต้องปกป้องครอบครัว มันเลยส่งเสียงออกมาได้ ดำอธิบายด้วยความซาบซึ้ง หลายคนเดินไปตรวจสอบประตูหลังบ้าน พบว่าถูกงัดจริง แต่ขโมยยังเข้าไปในบ้านไม่ได้ เพราะเสียงเตือนของเงียบดังขึ้นทันเวลา ถ้าไม่มีนกตัวนี้ บ้านเธอคงถูกขโมยแน่ๆ ป้าสมสายเอ็ดเอ็ดการ นกพิการตัวนี้กลับช่วยได้ใหญ่ เงียบไม่ได้พิการค่ะป้า เงียบแค่แตกต่าง ดำแก้ไข และคืนนี้เงียบพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน
หลังจากที่ชาวบ้านกลับไปแล้ว ดำนั่งข้างเงียบและลูบหัวมันเบาๆ ขอบคุณมากเงียบ เธอช่วยปกป้องครอบครัวเราได้ เธอเป็นฮีโร่ของผมเลย เงียบเงยหน้าขึ้นมองดำ ดวงตาเล็กๆ เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มันขยับเข้าไปใกล้ดำมากขึ้น และแทะนิ้วของดำเบาๆ เป็นการแสดงความรัก รู้ไหมเงียบ ผมคิดว่าเธอไม่ได้พูดไม่ได้หรอก เธอแค่เก็บเสียงไว้ใช้เมื่อจำเป็นจริง ๆ เหมือนคืนนี้ เวลาที่ต้องปกป้องคนที่เธอรัก แม่ของดำเดินมานั่งข้างลูกชาย ลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ที่ดูแลเงียบด้วยความรักและไม่เลือกปฏิบัติ และแม่ก็ภูมิใจในตัวเงียบด้วย วันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าความรักแท้ไม่ได้วัดกันที่ความสมบูรณ์ของร่างกาย แต่วัดกันที่หัวใจ ครับแม่ ผมรู้สึกว่าเงียบเข้าใจทุกคำที่เราพูด และมันรักเราเหมือนกับที่เรารักมัน ดำพูดขณะมองเงียบด้วยสายตาอ่อนโยน คืนนั้นเงียบนอนใกล้ดำมากขึ้นกว่าปกติ เหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ความผูกพันระหว่างพวกเขาแน่นแฟ้นขึ้น วันต่อมาข่าวเรื่องนกแก้วพิการที่ช่วยจับขโมยได้ แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน เด็กๆที่เคยแกล้งดำต่างพาเพื่อนมาดูเงียบ ทุกคนต่างประหลาดใจที่นกที่พูดไม่ได้ กลับสามารถเตือนภัยได้ ดำเงียบฉลาดจริงๆเนอะ สมชายซึ่งเคยแกล้งดำมาก่อน พูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยการยอมรับ ขอโทษนะ ที่เคยพูดไม่ดีเรื่องเงียบ ไม่เป็นไรครับ ดำยิ้มให้ เงียบไม่ได้โกรธใครหรอก มันเข้าใจว่าหลายคนไม่เข้าใจมัน แต่สำคัญคือตอนนี้ทุกคนเห็นแล้วว่าเงียบมีหัวใจที่ดี
เรียนรู้อะไรไปเยอะเลย แก้วพูด ว่าเราไม่ควรตัดสินใครจากสิ่งที่เห็นภายนอก ในโรงเรียน ครูใช้เรื่องราวของดำและเงียบเป็นบทเรียนสอนเด็กๆ เรื่องการไม่เลือกปฏิบัติ และการมีเมตตา ถ้าดำไม่ได้ดูแลเงียบด้วยความรัก เงียบคงไม่มีโอกาสแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของตัวเองได้ ครูอธิบาย นี่คือตัวอย่างของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การให้โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เด็กๆ ต่างฟังอย่างตั้งใจ หลายคนเริ่มเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของการยอมรับในความแตกต่าง เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน เงียบกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน แม้ว่าตัวมันจะพูดไม่ได้ แต่ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักและเคารพในความฉลาดและความภักดีของมัน เด็กๆ มาเยี่ยมเงียบเป็นประจำ และเงียบก็ปรับตัวได้ดีกับผู้คนใหม่ๆ ดำกับเงียบยังคงใกล้ชิดกันเหมือนเดิม ทุกเช้าเงียบจะรออยู่ที่หน้าต่างเพื่อส่งดำไปโรงเรียน และทุกเย็นเงียบจะนั่งรอดำกลับมาที่จุดเดิม เพื่อนที่ดีที่สุดไม่ได้ต้องเป็นคนที่พูดเก่ง หรือทำอะไรได้เหมือนคนอื่น ดำเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนที่ดีคือคนที่เข้าใจเรา รักเราโดยไม่มีเงื่อนไข และพร้อมที่จะปกป้องเราเสมอ เหมือนเงียบที่ทำให้ผม คืนหนึ่ง ก่อนนอน ดำนั่งข้างเงียบเหมือนทุกคืน เงียบ ผมอยากบอกเธอว่า ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถพูดคุยกับผมได้เหมือนคนอื่น แต่เธอสอนผมได้มากกว่าใครเลย เธอสอนผมเรื่องความรัก ความอดทน และการไม่ตัดสินใครจากภายนอก เงียบมองดำด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แล้วมันก็ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน มันส่งเสียงเบาๆออกมา ไม่ใช่เสียงเตือนภัยเหมือนคืนที่มีขโมย แต่เป็นเสียงที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรัก เก๊ก เก๊ก เสียงเบาๆแต่ชัดเจน ดำตาโต เงียบ เธอพูดได้หรอ เก๊ก ดำ เสียงของเงียบชัดเจนขึ้น น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของดำ เงียบ เธอเรียกชื่อผมได้แล้ว ดำ รัก เงียบพูดต่อด้วยเสียงที่แม้จะไม่ชัดนัก แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ผมก็รักเธอเหมือนกันเงียบ รักมากๆเลย ดำกอดเงียบเบาๆ ปรากฏว่าเงียบไม่ได้พูดไม่ได้จริงๆ มันแค่ใช้เวลาในการเรียนรู้และรอจังหวะที่เหมาะสม เมื่อความรักและความไว้วางใจเติบโตขึ้นเต็มที่ เงียบจึงค่อยๆ เปิดใจและเริ่มพูด แม่ของดำซึ่งได้ยินเสียงจากห้องนอน ก็เดินเข้ามาดู เมื่อเห็นลูกชายและนกแก้วกำลังคุยกัน หัวใจของแม่ก็เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง แม่เห็นแล้วลูก ความรักที่แท้จริงสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ แม่พูดพร้อมกับเช็ดน้ำตา เงียบไม่ได้พิการ มันแค่รอจังหวะที่จะแสดงความสามารถที่แท้จริงของมัน จากคืนนั้นมา เงียบเริ่มพูดมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะยังไม่คล่องเหมือนนกแก้วตัวอื่น แต่มันสามารถสื่อสารกับดำและแม่ได้ เงียบเรียนรู้คำใหม่ๆ อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญคือมันจะพูดเฉพาะกับคนที่มันไว้วางใจเท่านั้น เรื่องราวของดำและเงียบกลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน เป็นเรื่องราวที่สอนให้คนรุ่นหลังเข้าใจว่า ความแตกต่างไม่ได้หมายความว่าด้อยกว่า และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้